อ๋อกายภาพบำบัด พาผู้ป่วยติดเตียงมา
ป้าเดี๋ยวหนูขอลงก่อนตรงนี้
กายภาพบำบัด
ไปลงไปก่อนได้ไหม
เอาปลาชิดซ้ายเอาปลาชิดซ้ายหน่อยเอาของขวัญไป
เลี้ยวเหรอ
ตรงไปดิคะ แล้วก็ไปเลี้ยวขวาข้างหน้า เออ นั่นน่ะห้องอาหารพอดีเลย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาทางนี้ ตรงไปปะ ไปขวานมาทางนี้ค่ะ นี่ไงสระว่ายน้ำไง สบายไม่ต้องเดิน อ้าว <laughs> เจอสาวด้วย <laughs> จากปั่นมอเตอร์ไซค์เอนดูโรก็ต้องมาปั่น <laughs> จักรยาน
กายภาพ